สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะเราจะมาแกะกล่อง Smart Band กันอีกแล้วนะครับผมจากทาง Xiaomi นี่นะฮะโดยตัวนี้นะครับนี่มีตราหมีอยู่ตรงนี้นะครับ Xiaomi อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีรูปนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับผมด้านล่างจะเขียนว่า Xiaomi Smart Band แปด Pro นั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับผมจากทาง Xiaomi นะครับเป็น global version เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดใครเห็นเมื่อก่อนนี้ผมจะมีนี่ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro นี่นะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเป็น Xiaomi Smart Band แปด Pro นั่นเองนะฮะโดยตัวนี้นะครับด้านข้างนะครับเขาจะเขียนว่าตัวนี้นะครับเป็น Large AMOLED Display นะครับผมแล้วก็ All New Quick Release Structure นะครับตัวนี้ก็จะเหมือนตัว Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro ตรงที่มันสามารถถอดเข้าถอดออกของสายนั้นได้ง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็มี จี พี เอส นะครับผม Built-in จี เอ็น เอส เอส นั่นเองนะฮะแล้วก็ Metallic Frame นะครับตัวกรอบเป็น Metallic นั่นเองนะครับผมในส่วนฝั่งนี้นะครับเขาก็จะเขียนว่าตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ถึง สิบสี่ วันนะครับต่อการชาร์จนะครับหนึ่งครั้งของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับแล้วแล้วก็รองรับการกันน้ำนะครับผม ห้า เอ ที เอ็ม นะครับสามารถดำน้ำได้สูงสุดถึง ห้าสิบ เมตรนะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้ สิบ นาทีนะสูงสุดนะครับถ้าดำถึง ห้าสิบ เมตรนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็มี Health Monitor นะครับผมแล้วก็โอ้ One with Running Course ก็คือตัวนี้จะมี Course Running นะครับจะเหมือนกับ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro เลยนะครับด้านหลังนะครับเขาก็จะระบุเป็นสเปคไว้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีตราแสดงให้เห็นสถานที่บอกนะครับว่าตัวนี้นะครับผลิตจากที่ไหนนะครับแล้วก็ขายอยู่ที่ไหนนั่นเองนะฮะแล้วใครนำเข้ามานะครับ Xiaomi ประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดนั่นเองนะฮะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันนะด้านล่างนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะฮะเราลอกเอาก็ได้หรือว่าจะใช้ตัว คัตเตอร์ในการกรีดออกก็ได้นะครับโอเควิธีการแกะก็แบบนี้เลยนะแกะง่ายๆนะครับเหมือนทุกๆตัวเลยนะครับด้านในสิ่งแรกที่พบก็คือตัวนี้นะครับเป็นสมุดที่ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตามกฎนะเขาถึงใส่มานะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นสายหลักหรือสายแถมนะ นี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นสายหลักหรือสายแถมแกะออกมานะครับด้านในไม่มีอะไรแล้วนะครับและในกล่องนะครับสิ่งที่มีก็คือสายชาร์จนะครับเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันเหมือนกับเอ่อ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro หรือเปล่านะครับแต่คล้ายๆอยู่นะก็จะหนึ่งสายนะครับแถมมาแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัว Smart Band เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายที่ใส่คู่กันนั่นเองนะฮะไม่ใช่สายเพิ่มเติมหรือสายแถมนะครับก็คือถ้าเกิดใครสั่งมานะครับสั่งสีไหนก็ได้สีนั้นนะครับอย่างตัวนี้เป็นสีดำนะครับก็จะสายดำแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครสั่งมันจะมีน่าจะเป็นสีขาวหรือสายอื่นๆมาก็จะได้แบบนั้นเลยนะฮะตอนหนึ่งกล่องนะครับใครที่ต้องการจะซื้อเพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มได้นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะประกอบกันดีกว่านะครับสำหรับตัว Xiaomi Smart Band แปด Pro ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าการแกะประกอบจะง่ายไหมนะครับอันนี้หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูในส่วนของหน้าจอนะครับจะเป็นแบบนี้แล้วก็ ด้านหลังตัวเรือนนะครับ ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ แบบนี้เลยนะฮะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นรูที่เอาไว้เสียบชาร์จนั่นเองนะครับ ที่ไว้แปะชาร์จนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่เอาไว้ถอดสายนั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ และนี่ก็เป็นสายนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะสายกันดูนะ โอเค สายจะเป็นสายแบบนี้นะครับ แต่ว่าสายจะเป็นแบบใหม่นะ อันนี้เป็นสายใหม่จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันเป็นปุ่มๆแบบนี้นะครับ และอันนี้ก็เป็นตัวล็อกสายนะครับ เออ การล็อกสายแบบใหม่ด้วยนะ อันนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะครับ วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ก็ง่ายๆเลยนะครับ มันมีสล็อตอยู่แล้วนะครับ เพียงใส่เข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ สามารถถอดได้ไหมก็กดไปแล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาในการครอบตัวเรือนนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ตัว Xiaomi Smart Band แปด Pro แบบนี้แล้วนะครับผมนี่ เห็นไหม ง่ายมากๆเลยนะครับ โดยสเปคคร่าวๆนะครับ เวลาเปิดเครื่องนะครับ ให้เอาตัวชาร์จนะครับ จิ้มไปที่ตัวนี้นะครับ มันถึงจะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมไปจิ้มก่อนนะ โอเคครับผม หลังจากที่เราเอาตัวสายชาร์จนะครับ แตะเข้าไปนะครับ มันก็จะเปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ โดยที่ภาษาจะต้องมีภาษาไทยถูกต้องไหมนี่ เลื่อนขึ้นไปดูภาษาไทยนี่นะครับ มีภาษาไทยนะครับ กดเข้าไป เขาบอกว่าให้ทำการดาวน์โหลด Mi Fitness นะครับ บนสมาร์ทโฟน หรือว่าบนโทรศัพท์ของเรานะครับ นี่ อ่า แล้วก็สแกนนะ จริงๆไม่ต้องสแกนก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีเสี่ยวเอ่อแอป Mi Fitness นะครับ ก็เปิดแอป Mi Fitness ขึ้นมานะครับ นี่นะครับแอป Mi Fitness นะครับ กดไปที่ device นะครับ อ่า เปิดบลูทูธนะครับ แล้วกดบวกด้านบนนะครับ add device มันก็จะขึ้นว่า Xiaomi Smart Band แปด Pro ดี อี ห้าแปด นะครับ กดเข้าไป กด continue โอเค กด pair นะครับ ทั้งคู่นะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้จับคู่เรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้งานก็เชื่อมต่อแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็จะอันนี้จะเป็นการเปิด background application ต่างๆ background permission ต่างๆ นะครับผมก็สามารถเปิดได้ง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ กดดันไปก็ได้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นวิธีการสอนการใช้งานแล้วนะครับผม อ่า เริ่ม นี่นะครับ เขาก็จะสอนการใช้งานนะครับ widget ต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าเกิดใครใช้เป็นแล้วก็แค่นั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ อันนี้ก็กดเสร็จไปนะ โอเค ตอนนี้มีอัปเดตนะครับผม Xiaomi Smart Band แปด Pro นะครับ มีอัปเดตเรากด Continue ไปนะครับ ตัวที่จะอัปเดตเป็น สองจุดสองจุดสองแปด นะครับผม อ่า ดูซิจะใช้เวลานานไหม ผมว่าไม่น่าจะนานนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยครับก็จะใช้ตัว Bluetooth นะครับผมในการส่งข้อมูลอัปเดตนะครับจากสมาร์ทโฟนนะครับ เข้าสู่ตัว Xiaomi Smart Band แปด Pro นั่นเองนะฮะ แค่นี้เลยง่ายๆนะครับ คราวนี้ก็แค่รอนะครับ รอให้ ระบบนะครับผมทำการอัปเดตตัว Xiaomi Smart Band แปด Pro นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคครับผมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับ ตัวเรือนนาฬิกานะครับ ก็จะทำการรีสตาร์ตตัวเองนะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่นะ นี่นะครับ ก็จะทำการ updating อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้จะต้องรอสักแป๊บหนึ่งหน่อยนะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับผม นี่นะฮะ เราก็จะมี Smart Band เจ็ด Pro Redmi Watch สาม Active Smart Band แปด ตัว สอง นะครับ ก็คือ Smart Band แปด นั่นแหละนะครับ แล้วก็ Smart Band แปด Pro นะครับ ตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อกับ Mi Fitness ได้ทั้งหมดนะครับผม ถ้าถามว่าตัวนี้ถ้าเทียบกับ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro นะครับ อยู่ในมือผมนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ มันก็จะมีจุดที่คล้ายและจุดที่ต่างเลยนะครับ อ่า อย่างเช่นหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความเป็นหน้าจอของ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro กับ Xiaomi Smart Band แปด Pro นะครับ เห็นไหมครับว่าตัว Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro หน้าจอจะโค้งหน่อยนะครับ แต่ของ Xiaomi Smart Band แปด Pro เนี่ยจะไม่โค้งแหละ จะตรงเลยนะครับผม นี่นะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งแต่ความหนาผมว่าพอๆกันนะครับ เมทัลลิกด้านข้างนะครับผมของ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro เนี่ยจะมีอยู่แค่ตรงหน้าจอนะครับ แต่อันนี้ก็คือคุมทั้งเรือนเลยนะครับ อ่า วิธีการถอดสายเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันนะครับ สามารถซื้อสายเปลี่ยนได้ง่ายนะครับผม ขนาดหน้าจอนะครับก็ถ้าดูตรงนี้ก็ Xiaomi Smart Band แปด Pro จะใหญ่กว่านะครับ ก็ใกล้ๆกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะ แต่ก็ยังไม่ถึงนะครับผม แต่อันเนี้ยก็จะเป็นทรงยาวนะครับ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro นะ ก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ แต่ขยายหน้าจอออกด้านข้างนะครับผม ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผมว่า Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro เนี่ย มันจะดูหรูกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย Xiaomi Smart Band แปด Pro เนี่ยก็จะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่กว่านะครับ อันนี้ก็สำหรับข้อมือใหญ่ก็จะใส่ตัวนี้ดีกว่านะครับ อ่า อันนี้แล้วแต่คนชอบด้วยนะ อ่า แต่ว่าถ้าให้ดูความหรูจริงๆเนี่ย ตัว Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดูทรงหรูกว่านะครับ หรูกว่า Xiaomi Smart Band แปด Pro นั่นเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ เออ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ อัปเดตยังไวเลย นี่ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็รออัปเดตเสร็จสิ้นก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับตัว Xiaomi Smart Band แปด Pro นะครับ นี่ใช้เวลาสักหน่อยนะ ถ้าเกิดใครเอาไปแนะนำนะครับว่าให้อัปเดตเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ เพราะนี้ก็เป็นการ fix bug นั่นเองนะครับ หรือว่า fix ปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าที่เขารู้เขาแจ้งมาแบบนั้นนะครับ วิธีเปิดเครื่องก็อย่างที่ผมบอกไปเพราะตัวเรือนไม่มีปุ่มเปิดนะครับ ผมก็ให้ทำการเเสียบสายชาร์จนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับ อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะฮะ แอปพลิเคชันก็เชื่อมต่อได้แบบนี้นะครับ สามารถเปิดแอป notification ได้นะครับผมแบบนี้เลยนะก็นี้ก็เป็นเลือกแบบ all notification เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวแอปพลิเคชันเดี๋ยวว่ากันในรีวิวเต็มแล้วกัน เดี๋ยวผมต้องไปลองใช้งานก่อนแต่ว่าเรามาดูหน้าจอตอนนี้ดีกว่านะครับ แกะกล่องนะ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวจอนะครับ ตัวจอตรงนี้นะครับ เป็นจอ AMOLED นะครับ เป็นจอ AMOLED เหมือนกัน น่าจะเหมือนกับ Xiaomi Smart Band เจ็ด Pro เลยนะ เป็นจอ AMOLED เหมือนกันนะครับ เป็น AMOLED ขนาดขนาดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นิ้วนะครับ เป็นจอ AMOLED หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ข้อดีของจอ AMOLED ก็จะมีความชัดมากๆ ชัดมากๆนะครับ และยังไม่พอนะครับ ดูหลังจากที่เห็นการเลื่อนของผมนะเป็นไงนะครับ มันจะ smooth มากกว่านะครับ การ smooth ตัวนี้นะครับ เพราะว่าหน้าจอ AMOLED ตัวนี้นะครับ มีอัตรา refresh rate ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะฮะ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม ตัวนี้มีความสว่างที่ หกร้อย nit นะครับผม หกร้อย nit นะ นี่นะครับแบบนี้เลยนะฮะ รองรับโหมดการออกกำลังกายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โหมดบวกๆนะครับผม โหมดกีฬาด้วยนะ อ่า แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานได้ถึง สิบสี่ วันกันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม นี่ที่ผมบอกไป และมี จี พี เอส ในตัวด้วยนะครับ มี จี พี เอส ในตัวด้วยนะครับ ก็อันนี้สำหรับคนที่วิ่งออกวิ่งนะครับ นอกสถานที่นะครับ ก็จะสามารถใช้งาน จี พี เอส ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวน้ำหนักนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า กรัมนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า กรัมนะครับ นี่นะเห็นไหมว่ามีแจ้งเตือนขึ้นนะครับผม แล้วก็ยังสามารถติดตามการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจหรืออื่นๆนะครับ สามารถ สามารถติดตามได้หมดเลย monitoring ได้นั่นเองนะครับ นี่เป็นไงนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าจอนะครับเป็น AMOLED นะครับ ก็ต้องสามารถเปิดตัว Always On ได้ด้วยนะครับ โอเค Always On Display นะครับ นี่แค่นี้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งาน Xiaomi Smart Band แปด Pro ได้แล้วนะครับ ส่วนการใช้งานหรือฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ คลิปแกะกล่อง Xiaomi Smart Band แปด Pro ตัวนี้สำหรับวันนี้เลยนะสวัสดีครับ